กล่าวสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะกล่าวสวัสดีพี่น้องที่รับชมทางออนไลน์ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ อันดี้ได้มายืนอยู่บนเวทีไม่ว่าจะมาเป็นนักร้องช่วยแล้วมองลงไปเห็นพี่น้องทุกท่าน ที่มีหน้าตาแตกต่างกัน รอยยิ้มแตกต่างกัน แววตาที่แตกต่างกัน มันทำให้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าอย่างมาก พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ถักทอเรามาเป็นพิเศษ มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร น้ำเสียงของเราก็ไม่เหมือนกัน เสียงของเราก็ไม่เหมือนใคร พระเจ้าใส่ใจเป็นพิเศษใน ชีวิตของเราแต่ละคน พี่น้องคะในเช้าวันนี้อันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องเตรียมใจของเรา แสวงหาพระเจ้าส่วนตัว ที่เป็นพระเจ้าที่สร้างเรามาอย่างอัศจรรย์ และถักทอชีวิตของเราอย่างอัศจรรย์ ให้เราสงบใจของเราสักครู่หนึ่ง ที่เราจะคิดถึงพระองค์ด้วยกัน ที่เราจะรับรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราที่นี่ และพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่อยู่ห่างไกลจากเราเลย ที่เราจะรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่อยู่ใกล้กับเราแค่คืบเดียว สงบใจของเราและเราอยากจะพูดอะไรกับพระองค์ ให้เราพูดกับพระองค์เป็นส่วนตัวด้วยกัน พระองค์เจ้าค่ะลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตและลมหายใจ ลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์สำหรับแสงแดด ลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์ที่ลูกมีพระองค์ อยู่ทุกๆวัน ลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์ที่ลูกได้เห็นความดีของพระองค์ ที่ลูกได้มาอยู่ในพระองค์ได้ได้ชื่นชมยินดีแบบนี้ ลูกยังอยากจะขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงตามหาลูก จนลูกได้มาเป็นของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างลูกมาอย่างอัศจรรย์ และน่าคันขาม และเพื่อพระเกียรติสิริของพระองค์
ทรงถักทอ ก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่า ในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดูในทุกคราวที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์
ไม่ว่าความบาปหนา จะปกคลุมเราไว้ ให้มืดมิดสักเพียงใด ต่อให้ความคิดหรือการกระทำ ของเราจะหลงทางจากพระองค์ แต่พระองค์ก็ยังทรงตามหาเรา และฉุดมือเราไว้ พระองค์ยังคงตามหาเรา
ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์
ต่อให้ความมืดมิด
ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์
อาเมนฮาเลลูยา
ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบินหนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์
ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ที่โอบล้อมเราไว้ ขอบคุณพระองค์ ขอเชิญอาจารย์แสวงที่จะอธิษฐานเปิดการนมัสการในเช้าวันนี้ค่ะ
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ เช้าวันนี้ที่พระองค์ได้ทรง นำให้พวกข้าพงหลายเข้ามายังสถานนมัสการพระองค์ เข้ามาด้วยความปลอดภัย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ การจัดเตรียมของพระองค์ เมื่อ ทั้งหลายรวมตัวกันอยู่มีความคาดหวังว่า พระพร ที่พระเจ้า เตรียมพร้อมแล้วจะเทลงมาท่ามกลางพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งหลายจึงขอเปิดใจเปิดชีวิต น้อมรับเอา พระพรพระวจนะ และ สิ่งที่ดีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เจิมลงมาท่ามกลางพวกข้าพงหลายทุกคน เจิมตั้งแต่ผู้นำรายการนักร้องนัก การกล่าวพระวจนะของพระองค์อยู่ในการทรงนำของพระองค์ทั้งสิ้น อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันในการนมัสการนี้ไว้กับพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ เป็นการต้อนรับ การ กับเราในเช้าวันนี้ แรกมาจากเชียงใหม่นะครับ เดีย เดียมาจากเชียงใหม่ ต้อนรับนะครับ ก็อีกคนหนึ่งนะครับ แก้ว นะครับ ก็ ขอพระเจ้าอวยพรและก็ขอต้อนรับ ซึ่งกันและกันนะครับต้อนรับทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
สดุดีบทที่เก้าสิบห้า ได้เชิญชวนเราอย่างนี้ว่า มาเถิด ให้เราร้องเพลงด้วยความยินดี ถวายแด่พระยาเวห์ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบาน ถวายศิลาแห่งความรอดของเรา ให้เราเข้ามาอยู่ใน เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้าด้วยบทเพลงสรรเสริญ เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ และทรงเป็นกษัตริย์ ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย ที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงของภูเขาก็เป็นของพระองค์ด้วย เชิญชวนผู้ที่มานมัสการพระเจ้าลุกขึ้นยืนด้วยกันค่ะ ให้เรามาเต้นรำในพระนิเวศของพระองค์ต่อจำเพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยกัน เรามาเต้นรำในบ้านหลังนี้ อาเมน ให้ท้องถนนเปรมปรีทั่วกัน มวลมนุษย์กับองค์พระเยซู นมัสการและอธิษฐานเรามาเต้นรำอีกครั้งหนึ่ง เรามาเต้นรำในบ้านหลังนี้ ให้ท้องถนนเปรมปรีทั่วกัน มวลมนุษย์กับองค์พระเยซู นมัสการและอธิษฐาน
คำสรรเสริญจาก เสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ชนทุกชาติ ไม้กางเขนที่เรารับแบกไว้ ขอให้เราเป็นแสงสว่าง
พระสิริของพระเจ้า
พระสิริพระเจ้าเต็มท่วมท้น
อาเมน
เหมือนดังน้ำในท้องทะเล
คำสรรเสริญจากใจ
คำสรรเสริญจากเสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ชนทุกชาติคำสรรเสริญจาก เสียงของพวกเรา ถึงพระเจ้าไป ไกลลับฟ้า จากภูเขาสู่ เหวลึกที่สุด ถึงยังสวรรค์ชนทุกชา
เรามาเพื่อร้องเพลง เรามาเพื่อร้องเพลงนมัสการ เรามาเพื่อชื่นชมยินดี เต้นรำถวายองค์พระผู้ไทยร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์เรามา เรามาเพื่อร้องเพลงนมัสการ เรามาเพื่อชื่นชมยินดีเต้นรำเต้นรำถวายองค์พระผู้ไทย ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์เพราะพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่องค์จอมราชาใหญ่ยิ่งเหนือพระใดองค์พระศิลาแห่งความรอดของเราเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์ ที่ลึกของแผ่นดินอยู่ใน พระหัตถ์ที่สูงของภูเขาเป็นของพระองค์ที่ลึกของแผ่นดินอยู่ใน พระหัตถ์ที่สูงของภูเขาเป็นของพระองค์ที่ลึกของแผ่นดินอยู่ใน พระหัตถ์ที่สูงของภูเขาเป็นของพระองค์เพราะพระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่องค์จอมราชาใหญ่ยิ่งเหนือพระใดองค์พระศิลาแห่งความรอดของเราเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์เราร้องเพลงเราร้องเพลงเต้นรำนมัสการและชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่พระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา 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 เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และคู่ควรกับการสรรเสริญ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวที่ทรงครอบครอง ที่ทรงครอบครองที่ทรงทำการอัศจรรย์แต่เพียงผู้เดียว
ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ของราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะ ครองราชย์ครองราชย์ ครองราชย์องค์พระเยซู อาเมน ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกฮาเลลูยา ครองราชย์องค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้า ให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะ ครองราชย์ครองราชย์ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะ ครองราชย์ครองราชย์ พี่น้องเรามาทำเพลงบทนี้ด้วยกัน ขอบคุณพงษ์ขอบคุณพงษ์ ขอบคุณพงษ์ ชิคาลาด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 า ชิดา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  ชิดาบาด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 า ชิดาบาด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 า เราเข้ามานมัสการพระองค์ ชิดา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  โอ้ ชิดาดา ลูกนมัสการ นมัสการ ลูกนมัสการส่วนตัวกับพระเจ้าด้วยกัน นมัสการ ลูกนมัสการ นมัสการลูกนมัส ลูกนมัสการ นมัสการ ขอพระนามบริ สุทธิ์ วิสุทธิ์ จริง ลูกพานเข้าไปใน ที่อภิสุทธิ์ลูกเข้าไปโดยโลหิตของพระองค์ ลูกนมัสการพระองค์ผู้เดียวผู้เดียวทรงพระนามว่าเราเป็น ฮาเลลูยา
นมัส การ นมัส การ ลูกนมัส การ นมัส การ
ขอพระนามบริสุทธิ์ วิสุทธิ์ขอพระนาม บริสุทธิ์ วิสุทธิ์ขอพระนาม บริสุทธิ์ วิสุทธิ์ จริง เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวมทับข้า ข้าสรรเสริญพระเย ซู เมื่อพระวิญญาณพระเจ้าสวมทับข้า ข้าสรรเสริญพระเย ซู ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญพระเย ซู ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญพระเย ซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ
ข้าสรรเสริญพระเย ซู ข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญข้าสรรเสริญพระเยซู
ขอบคุณพงษ์ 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 ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนั่งลงค่ะ โอกาสต่อไปนี้เราจะมารับฟังถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันผ่านอาจารย์คัมภีร์นะคะ ขอเชิญอาจารย์คัมภีร์ค่ะ